ทำอะไร
นี่ ไปรีวิวที่พักถูกกัน
ที่ว่าถูกตรงที่ไหนมั่ง
โอโยหก หกศูนย์หกบ้านสวนสบายเพลิน
อือฮึ ราคาเท่าไหร่
เนี่ย อันนี้มันเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบสี่เองรวมภาษีแล้วด้วย
เหรอ
ไปไหม
จองมันไม่ถึงห้าร้อยจริงป่าวะ
พรุ่งนี้ ใช่ นี่ไงไม่รวมภาษี นี่ไงกดจอง มันบอกว่าชำระออนไลน์
อืม
สี่ร้อยเก้าสิบสาม
เออ
บาท
เออก็น่าสนใจแล้วเราจะไปอะไรอ่ะที่เราจะไปกันไม่ใช่เหรอไปวัด
เออ
ไปวัดดีเวลาไปทำคอนเทนต์
ไปวัดนี่ด้วย หลวงพ่อดำ ค่ายบางกุ้งอ่ะ
เออเอาดิ
หลวงพ่อนิมณีอ่ะ แล้วก็ไปไหว้แม่ใหญ่ เอาแม่ใหญ่ไปเจิมเอา
แม่ใหญ่ ไปกันสองคนเนี่ยนะแม่ใหญ่
เออ เอาแม่ใหญ่ไปเจิมกับนี่ไงท้าวเวสสุวรรณวัดนางตะเคียน
อ๋อ
เอาปะ
ไปสองคนเนี่ยนะมันมืดอ่ะ
ไปตอนกลางคืนเลยฉ่ำๆเลยสองคนเนี่ยแหละ มันไม่มีแนวร่วมไปกับเราจัดทริปที่ไรก็ล่มล่มล่ม เดี๋ยวจะพาไปขอหวย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วใครถูกหวย โอนเงินมาให้ด้วยนะ
โอเคเตรียมเลย
โอเคเลยค่ะ
คันไงอยู่บ้านกันไม่ได้
ป้าปุกอีกแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเราจะแบนเงินเลยค่ะแล้วเราจะไปทำคลิปที่แบบเที่ยวถูกที่สุดนะแล้วก็จองโรงแรมถูกที่สุดในอัมพวาดูด้วยว่าจะรอดไหมพันเจ็ดเออ
คลิปนี้เราอยากให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่บอกว่ารอมีตังค์แล้วค่อยเที่ยวนะคะ
คนที่อยากเที่ยว เออ
ไม่ต้องรอค่ะอยากเที่ยวไปเลย ไม่มีตังค์มีตังค์น้อยก็ไปตามงบที่มันน้อยนั่นแหละนะคะ
ใช่ เออไปแล้วสนุกมีความสุขอะเนาะมันก็น่าไปเว้ยเอออย่าไม่ต้องรอมีตังค์หรอกกูมีเท่าไหร่กูก็ไปถ้ากูอยากไปโอเคอะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปอัมพวากันค่ะเรามาดูกันไหมคะว่าวันนี้
ใช่
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทอะเราจะรอดกันไหมเพราะว่ามันจะมีค่าโรงแรมรวมทั้งค่าอาหารค่าน้ำมันรถด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันเผื่อใครอยากจะไปเที่ยวนะคะเราก็จะไปชี้เป้าให้นะคะว่าคุณต้องไปพักที่ไหนใช้เงินอย่างไรเพราะว่าแม่กลองเนี่ยเขามีของกินแบบเยอะแยะมากมายถูกๆนะคะก็คันนี้อะไรจ้า
ทุกคนตอนนี้ล้อหมุนออกมาจากบ้านกันแล้วนะคะ
จ้า
วันเมื่อกี้มีค่าโรงแรมเนาะ
ค่าโรงแรมจ่ายทาง Agoda ไปห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบกว่าบาท
ห้าร้อยสี่สิบกว่าบาท แล้วก็เติมน้ำมันเมื่อกี้ห้าร้อยแวะเข้าปั๊มก็ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว
ห้าร้อย
ตอนนี้ถึงแถวๆ
แม่กลองอานาเกลือ
เอ่อ นาเกลือแล้ว ที่นามีนาเกลือเยอะๆ
ใช่
เดี๋ยวสักพักหนึ่งใกล้จะถึงแม่กลอง
เออ
ทีเนี้ยตอนเนี้ยเราเหลืองบประมาณประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทใช่ไหม
เฮ้ยหกร้อยกว่าเว้ยเพราะว่าใช้ไปพันหนึ่งแล้ว
อ๋อ หกร้อยกว่าเราสามารถหาอะไรกินได้ถูกๆที่แม่กลองไหม
พันหนึ่ง เออ ป้าปุกก่อนเลยอันดับแรกเราต้องเอาท้องไปฝังป้าปุกเพราะก๋วยเตี๋ยวป้าปุกก็ถูกมากเป็นก๋วยเตี๋ยวหนังหมูที่หนิงแบบชอบกินตั้งแต่สมัยอยู่แม่กลองอ่ะเลย
วันนี้หนูจะไปกินเส้นเล็กต้มยำ
อ่าเหรอ ต้องกินแบบประหยัดเลยนะเพราะเรามีงบแค่นี้ภาพมืดเลย
แต่เราแอบเอาของมากิน
อ๋อเราแอบมาของมากิน
ขนเสบียงที่บ้านมากิน แล้วก็ที่เอามาด้วยก็คือกากหมู
ใช่ กากหมูต้มยำ แล้วเราก็หิ้วเบียร์มาด้วยฟรีไงอันเบียร์สองกระป๋องเลย
เอาเหรอเอามาด้วยเหรอ
เออ คิรินไงตั้งแต่สมัยทำอยู่ที่นี่ไง ร้านกาแฟนั่นแหละ
อ๋อตอนทำคาเฟ่
ใช่
ก็เหลือมา ก็เดี๋ยว
ก็จากจากนั้นเรากินเสร็จเราก็จะไปเข้าที่พักก่อนนะไปดูสถานที่ก่อน
เดี๋ยวเราต้องไปวนหาที่พักก่อนนะไม่ไม่เคยไปนะคะเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะไลฟ์สดเหมือนเดิมเนาะ
ทำทริปกัน ใช่คืนนี้เราจะไลฟ์สด
ออกมานอกสถานที่แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณไปไหว้พระ
วันนี้นะคะหนิงก็มาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็มาขอพรขอให้ผลิตภัณฑ์โคตรอร่อยเฮงๆปังๆขายดิบขายดีผลิตไม่ทันส่งออกไปต่างประเทศหลายๆที่นะคะแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านบอกโอเคค่ะท่านอนุมัติเดี๋ยวนี้เลยค่ะ หนิงก็มาอยู่ที่หน้ากุฏิเรือนไทยของหลวงพ่อเนื่องนะคะจะบอกว่าคือตรงนี้มันเปลี่ยนจนแบบ เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะเมื่อก่อนตรงนี้จะไม่มีอะไรเลยนะคะบางคนนะคะที่มาวัดจุฬามณีไม่รู้จักหลวงพ่อเนื่องด้วยซ้ำและไม่ได้ขึ้นไปกราบไหว้หลวงพ่อเนื่องซึ่งท่านมรณภาพไปนานแล้วนะคะแล้วก็นอนอยู่ในโลงแก้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวหนิงจะพาไปดู บนกุฏิเรือนไทยนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็มาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็มาขอพรขอให้ผลิตภัณฑ์โคตรอร่อยเฮงๆปังๆขายดิบขายดีผลิตไม่ทันส่งออกไปต่างประเทศหลายๆที่นะคะแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณท่านบอกโอเคค่ะท่านอนุมัติเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะคะที่นี่คือโอโยบ้านสวนนะคะ ที่หนิงเลือกมาตรงนี้มันจะเป็น feel แบบสไตล์บ้านสวนตามอัมพวาอะไรเงี้ยมันจะมีสอง feel feel แม่น้ำแม่กลองนะคะแต่ว่าวันนี้เราเลือกที่นี่เพราะว่าราคาถูกที่สุดนะคะ แต่แต่แต่ ลักษณะห้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นห้องเตียงคู่ค่ะก็จะมีสามารถนอนได้สามคนนะคะเล็กหนึ่งใหญ่หนึ่งนะ ก็ห้องก็โอเคนะคะมี นี่ค่ะบรรยากาศรอบนอกก็จะเป็น feel แบบ อ่า มี ริมระเบียงนะคะระเบียงด้านนอกนี่ให้ดู ถึงว่าถูกมากเลยนะกับราคานี้นี่ค่ะ ก็จะเป็น feel แบบ feel เป็นคลองเล็กๆนะคะแล้วก็มีปลามีน้ำอันนี้ดีอย่างนะคะอยู่ตรงเอ่อองค์กรบริหารส่วนตำบลบางแคนะคะตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดใครจะจองมาที่โอโยก็ได้สะอาดดีค่ะโอ้ยเตียงแบบ โอ้สวยงามมากเลยนะคะแล้วก็มีตู้เย็นให้นะคะ นี่ในตู้เย็นก็จะประกอบไปด้วยน้ำสามขวดไปสามขวดเพราะว่าให้อยู่กันสามคนนะคะอุ้ยห้องสะอาดมากเลยอ่ะหนูว่านะแล้วกลิ่นหอมด้วยนะคะอ่ะขอดูห้องน้ำหน่อย นี่ค่ะโอ้ห้องน้ำก็อาจจะอ๋อก็โอเคนะมีชักโครกแล้วก็มีห้อง shower แยกเป็นสัดส่วนนะคะ ราคาสี่ร้อย เจ็ดสิบบาทเนี่ยเขาจะให้นอนสามคนก็จะมีผ้ามาสามผืนนะคะเป็นเรื่องที่ดีที่เราจองมาในสไตล์แบบนี้เดี๋ยวคืนนี้นะคะเราก็จะพาออกไปนอกพื้นที่ไปไหว้พระขอหวยที่ค่ายบางกุ้งแล้วก็วัดแม่ใหญ่นะคะเป็นเป็นยักษ์ใหญ่อะเดี๋ยวหนิงจะพาไปดูแล้วกันคืนนี้เดี๋ยวเจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะหนิงก็มากินอาหารร้านโปรดนะคะมันเป็นข้าวต้มข้าวแห้งค่ะที่แบบในกรุงเทพบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะคะแต่อันนี้มันเป็นของขึ้นชื่อแม่กลองนะคะข้าวแห้งเขาก็จะเป็นเหมือนกับว่าต้องบอกก่อนว่ามันจะมี เป็ดมีไก่มีกระดูกหมูนะคะถ้าถ้าไก่ก็จะมีข้อไก่ใส่ด้วยถ้าหมูก็จะเป็นหมูแบบเป็นกระดูกหมูนะคะแล้วก็เป็ดก็เป็นสับเราเลือกกินว่าเราจะกินแบบไหนนะคะถ้าเกิดเอาเป็ดเขาก็จะมาราดให้แบบนี้แล้วก็จะมีเครื่องในมีเลือดนะนี่เขาเรียกว่าข้าวแห้งนะแต่ถ้าเกิดเป็นข้าวต้มนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มเป็ดไก่หมูกระดูกหมูอะไรเขาก็แค่เอาน้ำข้าวต้มนะคะใส่ลงไปแค่นี้เองค่ะมันอร่อยมากบอกเลยนะแม่กลองเนี่ยขายก็หลายเจ้ามากและส่วนใหญ่ก็จะอร่อยแทบทุกเจ้านะคะแต่ถ้าเป็นร้านดังต้นตำรับนานมากค่ะต้องมาที่หน้าวัดเพชรเลยค่ะวัดหน้าวัดเพชรสมุทรนะคะชามนี้ก็น่าจะประมาณอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะเมื่อก่อนเมื่อกี้เนี่ยสิบห้าบาทเองนะคะ ก็อร่อยนะใครแวะมาแม่กลองนะคะต้องแวะมาร้านนี้ออกบอกก่อนนะคะว่า เขาจะขายแค่ตอนเย็นนะคะประมาณร้านเปิดก็สี่โมงเย็นเป็นต้นไปวันนี้มาสามทุ่มของหมดแล้วนะคะต้องรีบนะคะอร่อยมาก ตอนนี้นะคะหนิงก็มาถึงวัดแม่ใหญ่แล้วนะคะก็คือวัดนางตะเคียนอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่านะคะหนิงก็พามาดูสถานที่ต่างๆเพราะว่าอยากจะมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ไหว้วัดยักษ์แม่ใหญ่ด้วยนะคะแต่ว่ามีเรื่องมหัศจรรย์มากเพราะวันนี้หนิงอ่ะมาเสี่ยงเซียมซีนะคะตรงนั้นนะคะก็จะมีเรือนางตะเคียนหนิงก็เลยไปเขย่าเซียมซีไปขอเขานะคะว่าขอเลขหน่อยหนิงก็ได้เลขมาสองตัวนะคะก็คือเลขสี่ก่อนแล้วก็มาเลขเก้านะคะเสร็จแล้วเนี่ยหนิงก็โอเคอีเกิลเนี่ยค่ะที่มาด้วยกันกับหนิงเนี่ยนางก็เลยไปเขย่ามั่งปรากฏว่านางก็ได้เลขสี่และเลขเก้าเหมือนกับหนิงเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยหนิงก็เลยมาไหว้ยักษ์แม่ใหญ่นะคะโดยการมาล้วงปิงปองอีกนะเราก็ล้วงไปหนิงก็ได้เลขตัวแรกมาเป็นสี่อีกค่ะแล้วหนิงก็นึกในใจนะว่า อย่าบอกนะว่าเป็นเลขเก้าเสร็จแล้วหนิงก็ล้วงไปลูกที่สองก็กลายเป็นเลขเก้าอีก เท่ากับว่าหนิงได้เลขมาสี่เก้าสามครั้ง หนิงก็เลยกะว่าไม่ล้วงไม่เขย่าอะไรทั้งสิ้นละ เพราะว่าเราสองคนเนี่ยสามครั้งแล้วนะคะ ทั้งเสี่ยงเซียมซีทั้งล้วงปิงปองได้เลขเดียวกันหมดเลย ก็เอาเป็นว่าถ้าใครแบบว่าอยากจะซื้อก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวจุดต่อไปนะคะ หนิงก็จะไปที่วัด ค่ายบางกุ้งนะคะ ที่นั่นก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งคือหนิงก็ชอบมาตอนกลางคืนนะเพราะกลางวันคนมันเยอะแล้วก็ร้อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่นั่นนะคะ วันนี้ก็ทริปของเราเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจะรอดหรือไม่รอด เดี๋ยวพรุ่งนี้หนิงก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่ารอดหรือไม่รอด เพราะตอนนี้จ่ายไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ยังเหลือเงินอีก สี่ร้อย กว่าบาทเนอะโอเค เดี๋ยวพาไปอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะหนิงก็จะมาปิดทริปคอนเทนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไปเที่ยวแม่กลองนะคะว่ารอดหรือไม่รอดอ่ะมาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ
เริ่มจากค่าโรงแรม
อ่ะ เริ่มจากค่าโรงแรมเอ่อห้าร้อยเจ็ดสิบบาท
ค่าน้ำมันห้าร้อย
อ่าบวกน้ำมันห้าร้อยบาท
กินข้าวปลาปุกเจ็ดสิบ
แล้วก็ อ่าก๋วยเตี๋ยวปลาปุกเจ็ดสิบบาท
ตอนคืนเราไปกินหน้าวัดแปดสิบข้าวต้ม
อ่า ข้าวต้มข้าวแห้งหน้าวัดนะคะแปดสิบนะแล้วก็มีอะไรอีกทำทำบุญ
แล้วก็ที่ทำบุญที่วัด
หกสิบบาท
แล้วก็ซื้อขนมปังกรอบ
ขนมปังกรอบสี่สิบสี่สิบบาท
แล้วก็ตอนขาเข้าแวะซื้อโค้กซื้ออะไรในเซเว่นแปดสิบบาท
เซเว่นแปดสิบบาทอ่าแปดสิบบาทก็เท่ากับ
เดี๋ยวก่อนดิ
มีอะไรอีกป่ะ
เมื่อเช้าเรากินข้าวที่ตลาดน้ำอัมพวา
อ๋อ ตลาดน้ำมันอีกหนึ่งร้อยบาทบวกอีกหน่วยสิบร้อยโอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยบาทเป๊ะพอดีเลยค่ะก็เท่ากับว่า
โชว์ด้วย โชว์ด้วยหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ่าเดดู หนิงคิดแล้วนะคะก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็เท่ากับว่าได้เที่ยวแม่กลองที่อัมพวานะคะแล้วก็ไปไหว้พระไปมูนะคะ
อืม ไปมูมา
โคตรอร่อยกากหมูของเราก็ปรากฏว่าเราก็กำลังจะกลับบ้านค่ะเสร็จแล้วทำไมวะคือหนิงเป็นคนที่ออกจากบ้านแล้วแม่งเข้าบ้านไม่ได้ก็เลยบอกอีเกิลไม่อยากเข้าบ้านเลยทำไงดีทำไงดีนึกขึ้นได้ว่าคุณหนูนาอยู่หัวหินคุณหนูนาบอกว่าพี่พี่ตอนนี้พี่อยู่ไหนอ๋อเราอยู่แม่กลองหุ้ยใกล้หัวหินนิดเดียวมาดิมาดิเราบอกอ๋อ
นะ ชั่วโมงกว่าเองเนาะขับรถมาเนาะ
ชั่วโมงกว่าๆเราก็เลยบอกคุณหนูนาเอาตรงๆนะเราแบบเราทำคอนเทนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตอนนี้ budget เราอ่ะน่าจะไม่พอแล้วล่ะเพราะเราต้องเติมน้ำมันอีกนะแต่ว่าถ้ามาบ้านคุณหนูนาก็จะพักฟรีใช่ไหมคุณหนูนาบอกมาเลยเดี๋ยว support แล้วตอนนี้นะคะนางก็ซื้อแบบซื้อปูซื้อซีฟู้ดเตรียมรอเราค่ะก็ถือว่ามาต่ออีกสองวันเนี่ยค่ะหนิงถึงบอกว่าหนิงแบบอยู่นิ่งไม่ได้ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา
<laughs>
เออก็เอาเป็นว่าเราปิดทริปแม่กลองนะคะใครที่คิดอยากจะไปเที่ยวแล้วบอกว่า
งบน้อยไม่มีตังค์ไม่พร้อม
เอองบน้อยไม่มีเงินไม่มีเวลาไม่มีเวลาเนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นอยากไปไปเลยอยากทำทำมาเลยทำให้เราแบบว่ารู้สึก
ไม่ออกออก
happy มีความสุขอะถ้าคุณ alert คุณมีความสุขคุณก็จะจินตนาการทำอะไรได้ใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะก็ฝากไปด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากไปเที่ยวแม่กลองก็โรงแรมนะคะโอโยถูกที่สุดเลยนะคะ feel สวนบ้านสวน
บ้านสวน โอยูบ้านสวน
โอโยบ้านสวนนะคะก็สี่ร้อยกว่าบาทเบ็ดเสร็จก็ห้าร้อยนะคะเป็นอันว่าวันนี้เราขอปิดทริปไปแค่นี้เดี๋ยวเรามาเปิดทริปใหม่ในบ้านคุณหนูนาว่าเรามาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ทริปฟรีรอบนี้เป็นทริปฟรี
เออรอบนี้เป็นทริปฟรีก็โอเคนะคะสวัสดีค่ะ ไปเดินไปเข้าบ้าน เดี๋ยวให้เอา
อุ้ยกล้อง
ก็เข้า วันนี้นะคะหนิงก็จะเปิดคอนเทนต์ใหม่สำหรับการกินฟรีเที่ยวฟรีพักฟรีนะคะก็ได้อานิสงส์จากบ้านคุณหนูนาอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะก็คือว่าเมื่อวันนี้ก่อนออกจากแม่กลองใช่ไหมเราก็ไปกินข้าวผัดกะเพราแล้วกินกันแบบประหยัดประหยัดแต่พอมาวันนี้ปุ๊บระหว่างขับรถมากับอีเกิลนี่คิดว่าเฮ้ยเกิลวันนี้เราจะได้กินทุเรียนไหมวะปรากฏว่าคุณหนูนาซื้อทุเรียนให้ซื้อปูให้มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเมื่อวานมันห่อเหี่ยวแต่มันก็สนุกอีกแบบนะวันนี้เราก็เลยได้มาพักที่ใหม่ฟรีเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนของเราวันนี้นะคะ ก็รู้กันดีแล้วว่าคุณหนูนาก็คือ เอฟ ซี คนหนึ่งที่แบบว่า support หนิงอยู่เรื่อยๆเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องที่พักแล้วก็เขามีบ้านพูลวิลล่าสองหลังใครสนใจอยากมาพักก็ได้นะคะเขาจะลงเว็บไซต์เอาไว้นะคะเดี๋ยวอ่ะเราจะมาดูห้องของ Eri ก่อนนะคะมาดูมันเลยนี่ วันนี้ก็จะเป็นห้องแบบ feel
จันดารา
จันดาราเนี่ยค่ะมีเตียงแต่ว่าไม่มีคู่นอนคนเดียวนะคะนี่เป็น feel ของจันดาราคือบ้านหลังเนี้ยคุณหนูนาเขาชอบอะไรที่เป็นสไตล์แบบไทยๆนะผสมผสานกับ คลาสสิกโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องอีเกิลมั่งนะคะ นี่โอเคไหม แต่แต่แต่ นี่ค่ะ อันนี้นะคะคือจริงๆห้องนี้มันเหมาะกับหนิงนะมันทำให้หนิงนึกถึงโคมตอนที่ไปอยู่เกลังหรือฮ่องกงอะไรแบบนี้สไตล์จีนๆนะคะแล้วดีเตียงนานนะคะนี่ด้านบนเลยค่ะเป็นภาพวาดที่แบบเออเป็นงาน art นะคะสวยงามมากเจ้าของห้องบอกว่าอยากให้ห้องนี้เป็นโทนสีขาวแดงค่ะแล้วก็เอ่อมีกระจกเนี่ยอันนี้แบบ เป็นเหมือนไม้อะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้นะเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปของเราในวันพรุ่งนี้นะคะก็คงจะเล่นน้ำแล้วก็ทำคอนเทนต์ต่างๆวันนี้ก็จะเอามาลงให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้คุณหนูนาเขาก็ต้อนรับเราด้วย ปูจ้า เมื่อกลางวันนี้กินอะไรเกินเมื่อเช้า
ข้าวผัดกะเพราจานละสี่สิบห้าบาท
วันนี้โชคดีนะดีที่เราไม่กลับกรุงเทพนะ มีปูต้อนรับค่ะ
ก็ปูมีผลไม้ด้วย
อืม
นี่นะคะ
ใช่แล้วก็ ปูตัวใหญ่มากเลยคือของโปรด
นี่
Eri มากเลย แล้วก็มี
แล้วก็มีทุเรียนด้วยนะคะ
มีทุเรียน ลาบปากจริงๆเลยอะ
ทุเรียนยังไม่ได้แกะนะคะ
ค่ะ วันนี้โชคดีนะคะ อันนี้ก็เริ่มต้นทริปใหม่นะคะ เป็นทริป
ไม่เสียตังค์อีกรอบนึงทริปมีสปอนเซอร์นะคะ
ที่ไม่ เดี๋ยวเราจะมาในคอนเทนต์ใหม่นะคะนี่คอนเทนต์ฟรีนะคะ รอบนี้